อันนี้นะครับอาการที่ปวดประจำเดือนนะฮะ ครั้งที่หนึ่งนะครับ นวดที่โคนขานะครับ โคนขานะครับ แล้วก็มาบิดตัวแบบนี้นะฮะ นับหนึ่งถึงห้าสิบนะฮะ อาการปวดประจำเดือน มีอาการวูบไปถึงหัวเข่าไหม
อ๋อ
อ่าฮะแล้วเวลาเนี่ยเขาจะเป็นก้อนจะเป็นก้อนขอโทษนะเลือดจะเป็นก้อนอยู่แถวนี้นะฮะ แล้วเราก็ย้ายที่นั่ง นี่นะฮะเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าปวดประจำเดือนจริงๆอ่ะแนวละสามรอบสามรอบนะฮะ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ย้ายที่นั่ง มองไปดูที่ปลายเท้านะฮะ เพื่อมารยาทของหมอผู้ชายหมอผู้หญิงด้วยนะฮะ อ่านอนสักแข็งครับคุณป้า เสร็จแล้วนะครับเราก็งอ อันนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็มาจากปลายเท้านั่งลักษณะนี้เลยนะครับไม่ต้องตามหนังสือนะฮะ หนังสือให้นอนคว่ำนะครับโอกาสที่จะบางที ผู้ที่มีประจำเดือนบางทีที่เขาผ่าตัดลิ้นหัวใจนะฮะจะ กดบีบขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
เหวี่ยงขึ้น
เวียงขึ้นข้างบน กล้ามขาที่สันแข้งด้านหลังนี่นะครับคนที่ปวดประจำเดือนนะครับจะมีอาการเกร็งและหดตัว อย่างรุนแรงมากนะครับ เราเน้นให้แนวละสามรอบสามรอบนะครับ
หนูไม่ปวดแต่หนูเกร็ง เกร็งขาแล้วก็เกร็งก้น
เสร็จแล้วเราก็ขยับขึ้นมานะครับ ถ้าไปเจอที่คนน่องใหญ่นะฮะใช้แบบนี้นะ เบี่ยงมือแบบนี้นะฮะ แล้วก็เสียงแบบนี้นะครับ ให้เสียงแบบนี้เอานิ้วของเราเนี่ยจิกลงไปข้างล่างไปนี้นะครับ เพื่อมารยาทของหมอ เพื่อของหมอผู้ชายนะครับ เสร็จแล้วเราก็เหยียดขาให้ตึง กดบีบนะฮะ กดเหนียวแบบนี้นะฮะ อาการปวดประจำเดือน อ้าว เสร็จแล้ว เราก็งอขาขึ้นมา ขยับจุด นี่นะฮะ เส้นที่หนึ่งเส้นเดียวนะครับ มาเส้นสุดที่กระเบนเหน็บ เส้นหลังเส้นเดียวนะฮะ แก้ปวดประจำเดือน อ่ะพลิกมาฝั่งนี้ อันนี้ก็สองข้างเหมือนเดิมนะฮะ
เออ เสียงมันเบาสงสัยต้องเพิ่มเสียง
กดบีบเหมือนเดิมนะฮะ
หายแล้ว
อันนี้ก็กดเหนียวเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่ใช่
บ้านอื่นใช่ไหม
บ้านนู้นหรือเปล่า
เออ ใช่
กดเดียวอย่างนี้นะฮะ ได้เจ็บเสร็จแล้วเราก็เหยียดขาตึงเหมือนเดิมนะฮะ อาการปวดประจำเดือนนะครับ ก็ฝากไปทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อว่าปวดประจำเดือนว่านวดไม่ได้ นวดป้องกันแก้ปวดประจำเดือนได้ด้วยนะครับ ผมทดลองนวดให้กับสตรีหลายๆคนหลายๆท่านมาแล้วนะครับมีอาการปวดประจำเดือนนะครับเขาก็มีการบรรเทาที่ปวดประจำเดือนน้อยลงนะฮะ เสร็จแล้ว
แต่ก่อนนะจะปวดจนแบบว่าทำอะไรไม่ได้ทรมาน
เหมือนเดิมนะฮะ
นี่จะดีขึ้น คือแบบถ้าว่าตอนที่แบบแต่ก่อนหน้านู้นอะ ปวดแล้วแบบว่าไม่อยากไปไหนทำอะไรไม่ได้เลย แต่พอนวดแล้วดี
เวลาประจำเดือนมานะครับอย่าไปรับประทานน้ำแข็งนะครับทำให้เลือดเสียออกไม่หมดครับ
ป้าหนูปวดประจำเดือนจน
นอนหงายครับ
แล้วไปหาหมอหมอบอกมดลูกโตจนได้ผ่าตัด
อืมใช่
วิธีการโกยขอโทษนะป้า
เรียกว่าสะสมอะเนาะ
อืม
อืมเป็น
นี่โกยเร่งแบบนี้นะฮะ
อันตรายเหมือนกันนะถ้าสะสมอะ
นี่เหรออาจารย์ตรงใต้ซี่โครงโกยลง หรือโกยโกย
ตัวนี้นะครับ ถ้าที่หมอนวดทุกท่านนะครับทุกๆคนทุกๆที่ประเทศถ้าไม่ได้เรียนวิชาชีพแปดร้อยชั่วโมงนะครับอย่าไปเรียนเรียนทำตามผมนะครับอันตรายนะครับ ผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงก็จริงที่เวชเวชศาสตร์ด้านสุขภาพให้รู้นะครับอ่าดูนะนักนักศึกษาดูนะครับนี่นะ ให้ใต้กระดูกตรงนี้นะฮะไม่ใช่ไปโดนกระดูกนะครับ
เนี่ยเหรอ
ครับผมแล้วก็จิกลงมา
เหนือกระดูกขึ้นมา
ใช่
หนูปวดท้องทุกวันนี้หนูแสบท้องหนูก็โกยโกยโกย
เสร็จแล้วเราก็โกยขึ้นมา ท้องเนี่ยจะแข็งทื่อไปหมดเลยนะฮะเกิดที่บางทีเลือดเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆจะออกไปไม่หมด แล้วก็จะมาติดตรงที่มดลูกและรังไข่ โอกาสที่จะเป็น มะเร็งมดลูกก็ได้นะครับเป็นมดลูกมดลูกอักเสบได้ด้วยนะครับ เราก็ย้ายที่นั่ง
โกยตรงนี้ โกยลง แล้วโกยเข้าแล้วโกยขึ้น แล้วก็โกย
นะฮะ
เข้า
เป็นไปได้ก็อย่าไปใช้ยาสารเคมีที่ชื่อว่าแก้ปวดมากนะครับโอกาสจะเป็นไตก็ได้นะครับ
ชื่อแค่ ชื่อว่าแค่ปวดชื่ออะไรก็ไม่รู้
แต่ผมจะขอจะไม่บอกตรงๆนะครับบอกว่าสารเคมี
ถ้าบอกชื่อเขาก็ไอ้นี่ไง หนูรู้ยาแก้ปวดเม็ดนั้นอะ
เดี๋ยวเขาจะไปฟ้องร้องเอา
โอกาสจะเป็นโรคไตได้โรคกระเพาะได้นะครับสารเคมีที่แก้ปวด
ใช่ ไอยาอะไรนะแก้ปวดประจำเดือนอะเม็ดสีเหลือง
เออแผงละสิบบาทสิบบาทเนี่ยอ๋อ
ไอเม็ดสีเหลืองเม็ดละห้าบาทเลยไอ
อ๋อ
ชื่ออะไรวะ
อ๋อเหรอ ใช่ไหมกินแล้วแก้หายเลยใช่ไหมเออ
หาย แต่ก่อนหนูปวดท้องอะแบบรุนแรงอะกินยาไอเม็ดสีขาวเล็กๆอะมันไม่หายกินยาตัวนั้นช่วย
อ๋อ
อ้าวเสร็จแล้วนะครับ มีตรงด้านหน้านี่อีกจุดหนึ่ง เรากดตรงนี้จุดเสร็จแล้วนะครับแล้วแก้อาการที่ปวดประจำเดือน
เราใช้การนวดแทน
เส้นสันหน้าแข้ง
สอง
อืม
ด้านนอก เส้นเดียวนะฮะ
เส้นที่สอง
ใช้การนวดแก้อาการแทนนะคะจะได้ลดการใช้ยา เพิ่มโรคภัยไข้เจ็บให้กับเราในอนาคตนะคะถ้าสะสมยามากๆนวดแผนไทยของเราก็ มีมาแต่โบราณแล้วนะคะอยากให้ ทุกคนช่วยกันเรียนรู้แล้วก็นำไปดูแลคนในครอบครัว หรือนำไปประกอบเป็นอาชีพได้นะคะ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากถ้าเรา มีความสามารถนวดแก้อาการได้เราก็จะสามารถ ใช้ประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดีเลย
นะฮะ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเราขี้เกียจย้ายที่นั่งดูนะ
ขี้เกียจได้
แบบนี้ก็ได้นะครับแก้ปวดประจำเดือนรวบไปเลยเส้นเดียว สลับมืออย่างนี้ เรียนกับอาจารย์บนบรรพตจะได้รู้วิทุกเทคนิค
บางทีสอนจนแบบว่าสับสน
ใช่เพราะใหม่ๆเขาจะพื้นฐานไม่แน่นอย่างที่แกบอกอะแหละ ว่าท่าเก่ายังไม่ทันเคลียร์เลย <laughs> ท่าใหม่มาแล้วอะไรเงี้ย
การที่เราจะพลิกแพลงทั้งท่าเก่าท่าใหม่อะไรเราต้องพยายามฝึกให้ได้ นะครับตอนที่ผมเรียนนะครับ
รู้แล้วว่ามันต้องฝึกให้ได้แต่ว่า
พยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะเอาได้ความรู้ขึ้นมาให้แน่นขึ้น
ถึงมันถึงต้องใช้เวลาไงที่ว่ายี่สิบห้าวัน ยี่สิบห้าวันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพื้นฐานนะร้อยห้าสิบชั่วโมงแต่ทีนี้เขาแถมแก้อาการให้ใช่ไหมมันก็เลยจะเนี่ยเราก็ถึงต้องขยัน
อ่าดูนะครับขอโทษนะ
ขยันเพิ่มเอาตรงเนี้ย
นี่นะสะดืออยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ให้ใต้วัดอย่างนี้นะครับ
สองนิ้ว
สองนิ้วมือแล้วก็กดจุดลงไป ส่งลงไป
อันนี้มันไป
ถึง
ตีเลือดใช่ไหม
ตีเลือด
ที่ว่ามันเป็นก้อนอยู่ใช่ไหม ที่ว่ามันค้างอยู่อะ
ภาษาอังกฤษอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ ผู้ชายองคชาตผู้หญิงหรือ เขาเรียกว่าอะไรจำชื่อไม่ได้ ส่งลงไปถึงมดลูกแล้วกันนะฮะ ดึงเข้าไปไหม ดึงไปถึงมดลูกไหมฮะ เป็นไงบ้าง
โอ้
เป็นไงบ้าง
เบาเลย
ถ้าปวดประจำเดือนนะครับ จะโล่งยิ่งกว่านี้อีก ไม่ต้องจำเป็นต้องไปใช้สารเคมี ใช้สารเคมีมากๆ โอกาสที่จะเป็นโรคไต โรคกระเพาะได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ